Natural Propolis หมดเวลาของคาบลับจากเมนูสุดโปรด
โอ้โห วันนี้แฟนๆมาเยอะมากจริงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่หลิงแล้วก็น้องออมด้วย สวัสดีคร
สวัสดี
ั
ค่ะพี่นุ้ย
บ วันนี้เจ้าความรักแฟนๆทุกคนมาเยอะมากจริงๆ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้พี่หลิงและน้องออมทักทายแฟนๆทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก่อนครับ เชิญเลยฮะ
มาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
สวัสดีค่ะ เจ้าความรัก
งานกับ Sparkle หลิงจำได้วันที่หลิงถ่ายเอ่อ ที วี ซี หลิงไม่สบาย
อ๋อ
แล้วเขาก็เหมือน take care ดีมากเลยอ่ะให้หลิงพักเป็นเป็นเป็นโฆษณาที่แบบว่าเออเป็นไปด้วยแบบความอุ่นอบอุ่นแล้วเขาก็ take care หลิงดีมากเลย ซึ่งหลิงก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งของ Sparkle ค่ะขอบคุณมากๆเลย
ปรบมือให้กับ Sparkle หน่อยได้ไหมฮะทุกคน
นะคะ
นี่ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ แต่รู้สึกดีกว่าที่ทาง Sparkle ดูแลพี่หลิงเป็นอย่างดี
ใช
แล้วก็แฟนๆก็รู้สึกมีความสุขไปด้วย
่ ค่ะ
นะฮะน้องออมบ้างนี่คือตัวแทนของเลอซาชา
ก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้ทำงานกับแบรนด์ที่เราใช้มา ตั้งแต่ที่เริ่มแบบอยากทำสวยอ่ะนึกออกไหมเครื่องม้วนผมเครื่องแรกในชีวิตคือ
อ่า
LESASHA เลย
นี่
ใช่
สวยทุกทรงสวยเสิร์ฟทุกซีน
ติดค่ะ ส่ง
ซับ support
เริ่มงงกันเอง
ในส่วนนี้อาจจะหลายคอนเสิร์ต
ใช่ไหม น่าจะผิดเอง
ไม่ผิดนะไม่ผิด
support ทุกทรงสวยส่งทุกซีน
อะไรอย่างนี้แหละ
ผิดไหมฮะ ใช่ไหมฮะ อันไหนดี
ใช่ไหม
เตอร์ของเรานะฮะหลิงหลิงคอง จาก Sparkle นะครับ แล้วก็น้องออมกรณ์นภัสจากเลอซาชาครับ โอเค เรียบร้อยช็อตสุดชมผ่านไลฟ์อยู่ตอนนี้อ๋อวิดีโอด้วย ภาพเคลื่อนไหวครับโบกไม้โบกมือให้กับภาพเคลื่อนไหวกล้องด้านหน้าเลยฮะ อย่าลืมแฮชแท็กนะครับ DDDBetterFutureXLingOrm เอาล่ะ วันนี้โอกาสดีมาก ๆ เลย เพราะว่าทาง Sparkle และเลอซาชาได้เตรียมกระเป๋าน่ารักน่ารักนะฮะ อาจจะต้องรบกวนทาง Lucky Fan ทุกท่านด้วยนะครับว่าเน้นความเป็นระเบียบนะครับ มีฝั่งละสิบใบนะครับ น้องออมอาจจะต้องกระจายหน่อยนะครับ มีถึงด้านหลังเลยนะฮะ